ก็สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับกองทุน MyfundedFX นะครับ ผมก็จะมารีวิว เบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็รายละเอียดการสอบเบื้องต้นสำหรับกองทุนกองทุนนี้นะครับ MyfundedFX ตั้งอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เข้าปีที่สองนะครับเพื่อนๆ สำหรับ My กองทุน Funded เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยน่าสนใจตรงไหนนะครับ ก็ ถือพอร์ตสูงสุดอยู่ที่ หกแสน เนาะเพื่อนๆ แต่ที่น่าสนมากที่สุดก็คือเราสามารถซื้อพอร์ตสอบ สามแสน ได้นะครับ พอร์ต สามแสน สามารถซื้อสอบได้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าสนใจตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรตติ้งกันหน่อย เรตติ้งของ MyfundedFX ก็อยู่ที่ สี่จุดหก ดาวเนาะเพื่อนๆ ก็มา มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รีวิวนะ ก็ใครอยากดูรายละเอียดก็ เข้ามาดูได้ที่ Trustpilot เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวผม จะมาให้ดูนะครับว่าโปรแกรมสอบมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ เรามาดู โปรแกรมสอบกันนะครับ โปรแกรมสอบของ MyfundedFX จะมีอยู่ สาม โปรแกรมนะครับ นั่นก็คือ อ่า two step normal ก็คือ อ่า สองเฟสปกติเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ two step pro ก็เป็น สอง เฟสแบบ แบบ pro เนาะแบบพิเศษเนาะแล้วก็มี one step ก็คืออ่าหนึ่งเฟสนะเพื่อนๆ ก็เป็นแบบพอร์ตสอบ หนึ่ง เฟสอ่ะเรามาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนเนาะ สอง step ปกติ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อยู่ที่ target แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า minimum trading day ก็คือสอบขั้นต่ำหนึ่งวันเนาะเพื่อนๆ สอบขั้นต่ำหนึ่งวันนะครับ ถึงจะ สามารถผ่านได้เฟสเนาะ เอ่อ trading period ก็ unlimited มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงที่ max loss เนาะ max loss ต่ำสูงสุดก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ เอ่อ สอง step normal สำหรับ สอง เฟสปกตินะ จะต่ำสุดอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ Daily Drawdown ก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติ พอร์ตสอบ ห้า จะมีตั้งแต่ ห้า ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ห้าพัน ดอลลาร์ไปหมื่นนะ ก็เพื่อนๆดูราคานะครับ ห้าพัน ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็หมื่นก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ส่วน ยี่สิบห้า ก็เริ่มเริ่มมีราคาลดลงมานะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ตามจำนวน เงินพอร์ตสอบเนาะ ก็ สองร้อย ก็ ห้าหมื่น ห้าหมื่น อยู่ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งแสน จะอยู่ที่ อ่า ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ส่วนพอร์ตที่แพงสุดเนาะ สามแสนเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลองไปคูณดูนะครับว่ามันเป็นราคาสอบเท่าไหร่เนาะพอร์ตสอบสูงสุดของเขาที่ให้สอบก็คือ สามแสน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ อ่ะเรามาดูความต่างของอ่า two step pro กันเนาะสองเฟสแบบ Pro ก็คืออ่าจะต่างกันแค่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ผมไม่เล่ารายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะจะต่างกันตรงที่ max loss เนาะเพื่อนๆก็คือตัดขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแพ้สูงสุดได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะต่างตรงนี้นะครับก็คืออ่า target เป้าของเฟสหนึ่งจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่างกับอันนี้ตรงตรงนี้นะครับเฟสหนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ส่วน Pro จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ max loss จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคเนาะก็มีพอร์ตสอบสูงสุดก็ สามแสนนะครับ ราคาเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ราคาเดียวกันทั้งสองทั้งสองโปรแกรมนี้นะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะ ส่วนหนึ่ง step นะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูรายละเอียดหนึ่ง step กันนะครับหนึ่ง step นี้เฟสหนึ่งนะครับทำเฟสเดียวนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์คือผ่านเลยนะครับ ได้พอร์ตจริงเลยนะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ minimum trading ก็คือสอบขั้นต่ำหนึ่งวันนะ สอบขั้นต่ำหนึ่งวันถึงจะผ่านได้ อืม อยู่เนี่ย มาดูสังเกตตรง max daily loss เนาะเพื่อนๆ max daily simulate loss ก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วันหนึ่งให้ขาดทุนสูงสุดได้ที่ สี่ นะครับ ไม่ให้เกินนี้นะ งั้นตกเลยนะครับ แล้วก็ max trailing loss ก็จะเป็นอ่า max loss นะครับ ก็คือตัดขาดทุนสูงสุดจะอยู่ที่ หก นะครับ อืม จะอยู่ที่ หก นะสำหรับ หนึ่ง เฟสนะ ราคาก็ โอ้โห มีทุกราคา มีเขาไม่กักเลยนะครับ อืม สามารถมาทดสอบมาลองสอบได้นะครับ หนึ่ง step นี่น่าสนใจนะ แต่ว่า max loss จะอยู่ที่ หก นะครับ เพื่อนๆ หกเปอร์เซ็นต์นะ ก็โห พอร์ต สามแสน ก็ให้สอบนะครับ ก็ราคาเดียวกันหมดนะเพื่อนๆ เอ่อ ทางกองทุนนี้ราคาเดียวกันหมดเลย อืม ทุก ทุก step ทุกโปร ทุกรูปแบบเนาะเพื่อนๆ โอ้ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับกองทุนกองทุนนี้ คนไทยก็สอบเยอะนะ ผมเห็นอยู่ในกลุ่ม Facebook ก็เห็นคนมีโพสต์บ้างนะครับ ถามเรื่องราว ถามเรื่องเกี่ยวกับการสอบเนาะ ก็มีคนไทยสอบเยอะนะครับ ผมก็ว่า กองทุนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมเลยหยิบยื่นมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับวงการกองทุนนะครับเพื่อนๆสำหรับการสอบกองทุนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ